ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับปล่อยเสื้อช่องของ RETURNz Studio เสร็จแล้วนะครับก็ใครที่กำลังรออยู่หรือว่าใครที่กำลังสนใจนะครับก็สามารถจับจองกันได้นะครับมีราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแถมส่งฟรีให้อีกด้วยนะครับหรือมัดจำไว้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็ใครที่สนใจอยากจับจองนะครับก็สามารถทักไปได้ที่เพจของ RETURNz Studio กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะครับอย่าลืมเข้าไปจับจองกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรกันเหมือนเดิมนะครับก็จะมีแผนไหนกันบ้างหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างหรือว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างเราในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับก็ขอเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าแผนแรกที่หลายคนถามหานะครับไม่ว่าจะเป็นแผนของ สี่สองสี่ หรือว่า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับก็ยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาในเกมเมื่อไหร่นะครับก็สัปดาห์นี้นะครับยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกันกับแผนนี้ทุกคนหรือว่าแผนของ สี่หนึ่งสามสอง ที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นแผนที่มี เอ็ม เอฟ สามตัวทุกคนก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่ผมเซฟไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนเรามาดูในส่วนของแผนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่แผนแรกคุณทำการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแผนแรกนะครับก็มาดูที่ทางฝั่งของยุโรปกันทุกคน จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ซุปเปอร์ลีกนะครับและก็เลื่อนมาที่สโมสรของกาลาตาซารายนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการกดยืนยันไปได้เลยทุกคนแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมเหมือนเดิมนะครับกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแผนของ สี่หนึ่งสามสอง ครับทุกคนก็น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ซึ่งมันคล้ายคลึงกับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับแต่ว่าถ้าเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับทุกคนมันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวาหรือว่า แอล ดับเบิลยู เอฟ กับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับแต่ว่านี่คือเป็นปีกต่ำ แอล เอ็ม เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ก็เป็นแผน สี่หนึ่งสามสอง คนเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับหนึ่งตัวกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้ก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของกาลาตาซาราย เอฟ ซี นั่นเองนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนไปกันแบบเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ทุกคนแผนที่สองนะครับเข้ามาที่ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับทุกคนจากนั้นก็เลื่อนลงมาอันสุดท้ายเลยนะครับเป็นแผนของโอลิมปิกมาร์เซยครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ ก็กดไปที่โค้ดนะครับการเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สาม สามครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับ ก็มีกองหลังเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลางตัวรับหนึ่งตัวทุกคนกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับทุกคนและก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับนั่นก็คือแผนของ สี่ สาม สามนั่นเองนะครับก็ใครชอบแผนนี้นะครับไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะทุกคนก็ไปดูกันต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนต่อมาทุกคนอยู่ที่ทางฝั่งของยุโรปกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับกดไปที่ทางฝั่งของนี่เลยทุกคนเป็นลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับนั่นก็คือ เอ เอฟ ซี Ajax ครับทุกคนหรือว่า Ajax อัมสเตอร์ดัมนะครับ กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนตำแหน่งกันก่อนเลยกันนะครับทุกคน ประมาณนี้ทุกคนก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวทุกคนกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังถามหาแผนนี้อยู่นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับ ต่อมาทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับทุกคนเลื่อนลงมาเลยนะครับไปที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับ ตามนี้ทุกคนกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันทุกคนแต่ว่าการยืนตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่ากำลังทำหาแผนนี้อยู่นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน เรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับแผนต่อมานะครับไปเรื่องฝั่งของลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับหรือว่าสเปนิชลีกครับทุกคนกดไปที่สโมสรของแอตเลติโกมาดริดนะครับ กดยืนยันไปเลยทุกคนจากนั้นก็กดไปที่โค้ดนะครับเปลี่ยนแผนและ Default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ ห้า สาม สอง คนหรือว่าเป็นแผนหลังห้านั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้เข้าตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน ประมาณนี้นี่ครับ นี่ครับทุกคน ก็เป็นแผนหลังห้านะครับน่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับทุกคน มีกองหลังห้าตัวคนแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ อีกสองตัวทุกคนรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็สำหรับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยคนหรือว่าปรับเป็นกองกลางตัวรุกได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครชอบหรือว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปครับทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับทุกคน มาที่ยุโรปกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขออนุญาตเลื่อนลงมาที่ ลีกสองครับทุกคนหรือว่าลีกเอิงฝรั่งเศสดิวิชั่นสองนะครับก็เลื่อนลงมาที่สโมสรสุดท้ายครับทุกคนนี่เลยนะครับ จากนั้นกลับไปที่การจัดทีมเหมือนเดิมไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับเป็นแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับทุกคนน่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน เป็นแผนหลังสี่นะครับแต่ว่าเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนให้ครบตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ สำหรับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับก็สามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังถามหาแผนนี้อยู่นะครับก็เหมือนเดิมทุกคนไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ และต่อมาแผนต่อไปคือแผนของ J League กันบ้างครับทุกคนก็คือสโมสรที่คุ้นเคยนะครับก็มาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะครับ เป็นทีมแบบไหนกันบ้างหรือว่าเป็นแผนแบบไหนกันบ้างก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ยังเป็น สาม หนึ่ง สาม สาม อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับก็ใครชอบนะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะทุกคนเป็นแผนที่มีกองหลังสามตัวนะครับแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กทั้งสามตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวทุกคนกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็เหมือนทุกคนไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูที่แผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมทุกคนก็เป็นสามแผนสี่แผนเช่นเคยนะครับสำหรับแผนปิดท้ายนะครับไปที่แอฟริกาทุกคนทีมชาตินะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติของซัมเบียนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยทุกคนกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับ ก็เป็นแผน สี่ สาม สาม ทุกคนหรือว่า สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองนะครับ นี่เหลือทุกคน ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนให้เข้าตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ นี่เหลือทุกคน ก็ใครชอบแผนนี้กันบ้างหรือว่าใครที่กำลังอยากจะลองเล่นนะครับบอกเลยว่าแผนนี้นะครับคนดังหลายคนหรือว่านักแข่งหลายคนฮิตกันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติซัมเบียนะครับก็ใครที่อยากลองเล่นก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ แผนปิดท้ายแผนที่สองทุกคนก็คือแผนของทีมชาติเช่นกันนะครับเข้าไปที่เซาท์อเมริกาและก็ทีมชาติกันคนนั่นก็คือทีมชาติของอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ ตามนี้เลยทุกคนกดไปที่โค้ดนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง ครับทุกคน ขอเปลี่ยนให้เข้าตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ก็คล้ายๆกับ สี่ สอง สี่ เช่นกันนะครับแต่ว่ามันเป็นปีกต่ำนะทุกคนที่สำคัญคือกองหน้าตัวเป้านะครับมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครชอบนะครับไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ต่อไปครับทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแผนที่คล้ายๆ สี่ สอง สี่ เช่นกันนะครับเข้าไปที่ยุโรปแล้วก็ทีมชาตินะครับกดไปที่ทีมชาติของสวีเดนครับทุกคนตามนี้เลยนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่านี่คือเป็นหน้าคู่เป็นกองหน้าตัวเป้าทั้งคู่เลยนะครับก็ใครชอบนะครับไปหามาลองเล่นกันได้เหมือนเดิมครับทุกคน และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายนะครับ เข้าไปที่ยุโรปกันเหมือนเดิมครับทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปที่สโมสรของไม่ใช่สโมสรคนเป็นทีมชาติของฝรั่งเศสนะครับอ้าวกดผิดครับทุกคน ไปที่ยุโรปนะครับทีมชาติและทีมชาติของ ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำทุกคนน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนก็ชอบแผนไหนรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.